โย่สวัสดีครับ Woodpecker bitch ไงช่วงนี้เป็นไงกันบ้างครับ ผมก็อยู่บ้าน ช่วงนี้คืออยู่บ้าน อยู่บ้านทุกวันเลย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยออกไม่ได้ ออกไปก็แค่ไปซื้อข้าวเข้ามาเฉย <laughs> เบื่อจริง เริ่มเบื่อจริง <laughs> อยากจะเล่นเบหลายทีก็ไม่ได้เล่นสักทีแม่งทวงกูทุกวันเลยฮะ <laughs> แม่งทวงกูในแชททุกวันเลย คือเมื่อวานอะได้ นี่ผมไม่ได้เปิดคอมมา วันหนึ่งอะวันสองวันอะไม่ได้เปิดคอมเลยถ้าเล่นก็เล่นในมือถือ แล้วก็อัดเกมในPS4 ใช่ไหม นี่ก็มานั่งเปิดคอมแล้วก็ เจอ <laughs> ตอนแรกควบปกติก็ไม่ค่อยได้ตามโซเชียลเท่าไหร่ไง เข้าไปเล่นเฟซบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ตามเยอะอะไรอย่างงี้ ไปเจอไอเนี่ยคลิปของพี่เสกอะรู้จักพี่เสกโซโล่ป่ะ เขาดังมาก่อนนะเขาดังมากตอนนี้เขาก็ดังเขาก็ยังดังอยู่นะแต่ว่าก็ดังเป็นอีกแนวนึง <laughs> ดังเป็นอีกแนวนึงแทนนะครับพี่เสกก็ร้องเพลงบ่อยที่จริงผมไม่ค่อยฟังเพลงไทยนะแต่ว่าก็คือแบบเคยได้ยินเพลงอะผ่านหูมาบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> เจอคลิปพี่เสกแล้วแบบผมนั่งดูแล้วผมก็อะไรเชิงเทียนเชิงเทียนวะอ๋อกูนั่งดูก็ขำๆอ่ะ <laughs> มันก็ตลกดีนะคือพี่แกก็ดูมึนๆอะตลกดี นะครับดูนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมน่าจะยังหาเจออยู่ <laughs> คือวันนี้กูมาถ่ายคลิปอะไรวะเนี่ย <laughs> เจอแล้วนะอันนี้แหละอันนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละอันนี้แหละ
เปล่า You fucking idiot, fucking stupid, you know what I mean? Fuck off, right? จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
โอ้ย โอ้ยขำจริงอะไร อะไรวะเนี่ย เขาพูดยังไงนะเขาพูดอย่างงี้ เขาพูดเดี๋ยวนะ อะไรนะ fucking idiot fucking god อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของผมมันก็สวยดีเหมือนกันนะ อย่างงี้วะ โอ้ย โอ้ยถ้าแบบถ้าพูดเป็นในแนวกูอย่างงี้มันก็จะเป็นอย่างงี้เว้ยแม่งเอ้ยทวงกูได้กูทุกวันให้กูไม่ได้เบะได้มึงเป็นบ้าอะไรของมึงอะเป็นบ้าอะไรของมึง จะว่าไปแล้วเบเบของเรามันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย มาเพกาซัสประทาเพกาซัสใช่ไหมอยากได้ได้จัดเดี๋ยวกูจัดให้เลยเดี๋ยวกูจัดให้เลยอุ้ยล่วง คอมโบอะไรวะ <laughs> ไม่ได้เล่นเบนอะ ไม่ได้เล่นเบนเหมือนหลายปีบ้าลืมเฉยเลยคอมโบอะไรวะเนี่ยคอมโบประมาณนี้คอมโบประมาณนี้แล้วก็อันก็เป็น ใส่8ไว้ใส่8ไว้ มา ไอตัวเขียวมันต้องชนะอยู่แล้วเว้ยแม่ง เอ้าเชี่ยกูไม่น่าปากดี <laughs> กูไม่น่าปากดีเลย โหเอออันนี้ก็เจ๋งดีเว้ยใส่แดชเอาไว้อะแม่งดีจริง โอเคซัดเล่นก่อนก็ได้ นี่กูสนองนี้ให้พวกมึงเลยด้วยโอ้โหเล่น Beyblade ได้ละเล่น Beyblade เอ้า แพ้เฉย เพกษัตริย์ไปทำเพกษัตริย์อุ้ยโอ้โหเล่นเฉย แม่งโหดจริงโหดจริงโหดจริง เราเล่นยาวๆไปอีกสัก 2-3 ตามาเอาตัวอื่นบ้างดีกว่าผมเบื่อแล้วเอาตัวอื่นบ้างเอาอันนี้เอานี้เอานี้ เอานี้เอานี้เอออันนี้ยังไม่ค่อยเอามาเล่นเลย ได้เลยมา ยังไม่ค่อยชิน เออ มันจะตีแรงจริงไอเนี่ยโอดิน น็อกเอาท์โอดินแม่งตีอย่างแรง นี่คือผมแบกกระเป๋ามาด้วยกระเป๋าเดียวเลยเนี่ยกระเป๋าที่มี Beyblade อะเอากลับมาแค่กระเป๋าเดียว น้องเอากลับไม่ได้มันเยอะเกินกูบอกว่าตีแรงแม่งแพ้เฉย เอานี่ดีกว่าเอาตีกับนี่ดีกว่านี่ เออเอามั่วไปเรื่อยๆนี่คือกระเป๋าเดียวเนี่ยที่เอามา เอาหลุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ โอ้โห นี่ ว่าโอดินแพ้ชัวร์ หรือไม่แน่ หรือไม่แน่วะ มีโดนอีกโอ้กว่าจะโดน แม่ก็ลองปรับนี่ดีกว่าปรับไอ เดียบลอเป็นซ้ายโอ้เชื่อโอดินแพ้จริงว่ะ เราลองปรับเดียบลอเป็นซ้ายแป๊บ นี่ไง เหมือนเห็นว่าอะไรวะ ดากอนมันมีสีดำใช่ไหมที่เป็น limited เออเหมือนเห็นดากอนมีสีดำ limited นี่ไงเราปรับอันนี้เป็นซ้ายด้วย ที่ชุดหมดอ๋อ นึกว่าที่ชุดหมดนี่ได้อันนี้ใช้ได้อยู่ มา เฮ้ยกระเด้งเลย โคตรเดือด โอ้แปลกละ ไม่แต่โอดินมันตีแรงจริง ตีแรงจริงโอดิน มาอีกรอบ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคู่ โอ้ยกระเด้งเมื่อกี้มันกระเด้งออกมา โอ้โหโอดินแพ้อยู่แล้วมันเจอซ้ายนี่นะ เราเอา อุ้ยเอาหลุดเฉย เอานี่เอานี่เอานี่ เอาอันนี้บ้าง ยิ่งตัวนี้มันเก่งปะ มีใครโมตัวนี้เก่งๆได้บ้าง ล่าเอื้อแพ้ไปดิโอ้โห อาชูร่ามันไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่รู้ทำไมวะยังงงนี่ใส่อย่างนี้ไว้ ไม่รู้จะให้มันใส่อะไรดี <laughs> จริงไม่รู้เหมือนกันจะให้มันใส่อะไร เอานี่บ้าง ที่จริงอันเนี้ยแม่งตี มันอันนี้คือแม่งเจ๋งจริงเว้ยแนะนำให้ลอง นี่ไม่ค่อยเอามาเล่นนี่คือรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่เคยเอามาเล่นเลยเนี่ยเธอใส่เนี่ยใส่นี้ไว้แล้วก็ใส่รีโวล แม่งเจ๋งจริงที่จริงวอลคิลี่อ่ะต้องใส่แบบนี้ <laughs> มันใส่นี่ไม่ได้มันใส่ slash ไม่ได้ใส่อันนี้ดีกว่าใส่นี้ดีกว่าจริงๆลองดู แม่งโหดจริง โหดจริงโหดจริง เฮ้ยยังไงล่ะบอกแล้วแม่งโหดจริงเพราะว่าไอ้นี่มันหมุนไง มันหมุนเนี่ย แล้วก็ตรงเหล็กมันไม่ใหญ่มากก็เลยไม่โดนขอบด้วยเราไม่ต้องใส่เฟรมไงเห็นปะแม่งเจ๋งจริงลองเล่นดู เอ้ย ดราก้อนแม่งลูกโคตรใหญ่อะ แพ้ดิ แพ้ดิดราก้อนอะแพ้ <laughs> แกนวาคิรี่แม่งเจ๋งจริงลองเล่นดูเอ้ยไม่ใช่ชื่อคอสโมวาคิรี่ต่างหาก ไง ว่า คอสโมวาคิรี่เจ๋งจริง น่าเก่งสุดแล้วในเนี่ยบอกเลย ตัวไหนก็สู้ไม่ได้ตัวนี้มันก็สู้ไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูแพ้ไปดิ แพ้คอสโมวาคิรี่ไปดิ สีฟ้าด้วยแม่งอย่างสวย คอสโมที่จริงมันสีส้มนี่ สีส้มๆทองทอง เหมือนเขาประกาศ random ใหม่เลยนะ <laughs> ใน KC อ่ะเหมือนเห็นเมื่อวานมั้งไงล่ะไงล่ะแพ้หมดอะแพ้หมดทุกตัว นี่เดี๋ยวเอาไอ้นี่ด้วย <laughs> แพ้หมดทุกตัวบอกเลยนี่เอานี่มา แพ้คอสโมวาคิรี่ ไม่ได้เอาฟินิกมาว่ะที่จริงก็อยากลองเอาฟินิกมาตีเหมือนกันแต่ไม่ได้เอามาอยู่ห้องอยู่หอ แพ้อีกอะแพ้คอสโมวาคิรี่อีกตัวหนึ่งแพ้ทุกตัวกูบอกเลยแพ้ทุกตัวนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ดับ <laughs> ดับ เฮ้ยเราเอาไอ้นี่มาด้วยนี่ว่า ผมเอาสองตัวนี้มาด้วยคือกูเอามา3ตัวเลยเว้ย นี่โอ้โหต้องจัดแล้วส่วนตัวนี้โหดจริงต้องลองละตรงไหนต้องจัดเฮ้ยผมจำไม่ได้ผมเคยเอามาตียัง เดี๋ยวนะเฮ้ยโหดจริงโหดจริง ฟินิก กับเอลดาโก้มา เฮ้ยอยากลง3ว่ะน่าสนใจอยากลง3ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอตาต่อไป หน้าปิดท้ายแล้วปิดท้ายลง3เลย เฮ้ยเสมอว่ะโอ้โหแม่งแสดงแม่งโหดจริงแม่งโหดถึงขนาดขั้นเสมออะ <laughs> ตลก ต้องลงอะไรก่อนนะเอลดาโก้อะไร อุ้ยกระเด็นว่ะโหกูกดลง3ดิ ไหนละ โอ้ยเอลดาโก้แม่งโหดจริงอดลง3อ่ะอดลง3เอ๊ะที่ชูมันไปไหนอีกอันหนึ่งวะเนี่ยอ๋อนี่ไงโถอยู่นี่อยู่นี่ที่ชูมันอยู่นี่หมดเลยที่ชูมันอยู่นี่หมดเลย ได้เลยกูจัดให้มา เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยไม่ทันอีกอะ ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอานี่นี่นะนี่เก็บ last shot last shot last shot ฟินิก โคตรทุเรศอ่ะโคตรทุเรศ โคตรทุเรศ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยลงสามอุ้ยอุ้ยแพ้ละ แตกไป แพ้ฟินิกซ์ละสงสัยต้องลงฟินิกซ์ตัวสุดท้ายแล้ว ขออีกรอบขออีกรอบอีกรอบละพอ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  เอ้ย โอ้ยแม่งลงเนี่ยไม่ทัน ไปไหนละโอ้โหนี่รู้สึกว่าเอลดาโก้จะแตก เอลดาโก้แตก อุ้ยเพกาซัสว่ะ ขออีกรอบได้ไหม กูพูดว่าอีกรอบมาหลายรอบไปนะ ฟินิกซ์แม่งเจ๋งจริงชอบชอบ นี่ก่อนลงนี่ก่อนเลย เฮ้ยลงสามว่ะไปเลยไปเลยฟินิกซ์ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ว่าแอลดาโก้ช้าชัวร์ เฮ้ยเสมอโหไม่เชื่ออะไรวะเนี่ย เสมอได้ไงวะถังแม่งไม่เอาแล้วพอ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  พอละพอละพอละ โอเคครับนี่ก็เล่น Beyblade ให้เราแล้วกัน เล่น Beyblade ให้เรานะโว้ยเจอกันคลิปหน้า